ของปะเนนะ
อืม
เรียนกี่จักวันกี่เลยมาด้วย
คือหยังสิบหกอืม
วันที่สิบหกเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสี่แล้ว
สิบห้าสิบหก พอดีเหรอพี่อินค้นขอบฟอนไปไว้ตรงนั้น ค้นขอบฟอนไปไว้ไว้โคกนาได้ว่าเวลาเนี่ยให้เขาหมุนแล้วเขาก็ ให้เขาเอานั่นตีเอา
อื้อเดี๋ยววันมาแล้ว
โอ้ยก็ค้นไปไว้ก่อนแหละ
อื้อ
วันมาก็ไหนทุ่มสองทุ่มไม่ใช่ยี่ลงมา
วันคือเกี่ยวกับ เอาไว้บนเขาหั่นดิเอาเกาะ
มีไว้บนเขาเลยที่ไปวางไว้ก็หกขนาดนั่นแหละเลาะหกขนาด ก็เกี่ยวไว้สองทางละเด่นก็เอาไปวางไว้หกขนาดเลยแล้ว เสียงไอ้เสียงคุยเด่นน่ะจะเคยเอามาลาบไปกันเนาะมันได้ยินเสียงคนเด่นน่ะโอ้คนเนี่ย <laughs> มาแต่เสียงคุย <laughs> ก็เอาคุยมาไว้กันไหนล่ะ ฮะ จอดไว้นู่นแล้วก็เดินมา เดี๋ยวเขาเลียเนี่ยเขาเลียร้ายไหม ถ้าวันที่สิบหกก็รอสิบหกกันเลยเนาะ แต่ว่าเจ้าคนขึ้นไปก่อนไว้ เขามีงานก็วัดไม่ใช่นี่วันนี้ อุ้ยหอยดู หอยเชอรี่ค่ะหอยเชอรี่ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วอ้าวเมื่อกี้แม่แก้วลืมปิดเสียงเหรอคะ โอ้ยลืมปิดเสียง ขอบคุณทุกท่านนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพร ลมเข้าลมเข้า พอดีเจอน้องชายขอบคุณนะคะยายโฉม ขอบคุณสิบเก้าล้านดวงใจนะคะขึ้นสักชั่วโมงเดียวค่ะก็เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะเนี่ย ขึ้นชั่วโมงเดียวนะคะขอบคุณยี่สิบเลิฟค่ะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะเนาะ ก็ขึ้นสักชั่วโมงเดียวเนาะแต่ว่าแดด ไม่มีร่มเนี่ยแม่แก้วจะขนไปไว้ตรงนั้นนะคะเนี่ยเนี่ยข้าวแม่แก้วเนาะ นานาสามไร่ค่ะนาสามไร่ มาเกี่ยวมือไป สองวันค่ะ เพราะว่ามันมันล้มแล้วมันเกี่ยวยากเนาะเราต้องขนมาไว้ตรงคันนาด้วยไง ข้าวเอ่อ ปีนี้ ปีนี้เออกระจิบมันเยอะค่ะ กระจิบหลาย กระจิบเยอะมากเลย เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะขนข้าวไปนะคะ ขนข้าวไปไว้ใส่เขาเรียกอะไรอะให้ให้รถเกี่ยวมันเกาะเอานะคะเนาะแก้วก็ตากเรียงเรียงเรียงไว้ตรงนี้นะคะเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้จะลงไลฟ์ดีไหมเนี่ย ได้ยี่สิบ love แล้วเนาะสี่สิบนาทีแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เผื่อพี่ๆจะมารับชมเอ่อในไลฟ์สดเนาะเอ่อสักสี่สิบนาทีก็ลงนะคะเนาะให้ให้ได้อีกสักอันนี้ก่อนเนาะสามสิบเก้าแล้วนะคะสี่สิบนาทีก็จะลงไลฟ์นะคะเนาะไม่ถึงชั่วโมงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้ทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไลฟ์นี้ก็ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ถึงนาแล้วนะคะ ประมาณแม่แก้วขึ้นมาจากบ้านเนาะประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงนาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าเกี่ยวตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ อ่าเป็นไลฟ์ไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิป